พฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำแล้วจะไม่ได้การยอมรับนับถือจากผู้อื่น หนึ่ง การเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด ให้สัญญากับใครอะไรเอาไว้ แล้วไม่ยอมทำตามสิ่งที่ตนเองพูด สอง การเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ สาม การเป็นคนที่มีนิสัยชอบแก้ตัว เมื่อเจอกับปัญหาอะไร ก็จะโยนความผิดให้พ้นตนเองเสมอ สี่ การเป็นคนที่พูดอย่างหนึ่ง แต่การกระทำเป็นอีกอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น การที่ตัวเองบอกว่าตนเองเป็นคนที่ไม่เลือกปฏิบัติ แต่พอถึงเวลาจริงๆ กลับปฏิบัติดีกับอีกคนหนึ่ง แต่กลับปฏิบัติแย่กับอีกคนหนึ่ง ห้า การเป็นคนที่ชอบทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น เช่น ชอบพูดให้คนอื่นรู้สึกแย่ ชอบพูดทำร้ายจิตใจ ชอบพูดให้คนอื่นรู้สึกอับอาย และชอบพูดให้ผู้อื่นเสียใจ และหลายๆวิธีพูดให้ผู้คนรู้สึกแย่ หก การเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หรือเรียกสั้นๆว่าการเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ไม่มีน้ำใจที่จะแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่คนอื่น เจ็ด การเป็นคนที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ต่อผู้คนรอบข้าง ไม่มีความเข้าอกเข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่น แปด การเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์มาก่อนเหตุผล หรือเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ เก้า การเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเป็นคนที่เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นหลัก ไม่มีความใจกว้างที่จะเปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ สิบ การเป็นคนที่สองมาตรฐาน การเป็นคนที่ปฏิบัติดีกับคนที่มีสถานะสูงกว่า และปฏิบัติแย่กับคนที่สถานะต่ำกว่า จบแล้วครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า